สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของ EP 25 ครับพี่น้องนะครับ โตเกียวบันเทิงศิลป์ครับทุกท่านครับผม ป๊าด พี่น้อง ขนาดเห็นชุดแล้ว เห็นแต่ชุดก็ยังอลังการขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ ป๊าดครับ ลงทุนอีหลีครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็บอกว่า EP นี้ลงทุนเป็นล้านครับพี่น้องนะครับ เพื่อที่จัดฉากหรือว่าการแสดงหรือว่าทีมงานต่างๆ เนี่ย เป็นร้อยชีวิตครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เวทีงามอีหลีครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่ครับ เมื่อคืนนี่บอกว่า จะหลับจะนอนได้อย่างไรในเมื่อผลงานจะต้องโดนใจแฟนคลับ แฟนเพลง พวกเราโตเกียวมิวสิกซ้อมใหญ่ 3 วัน แสดงจริงวันที่ 28 ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ ตอนนี้ FC กำลังแห่ซื้อบัตรครับพี่น้องนะครับ เข้ากลุ่มปิดครับทุกท่านครับผมนะครับ แขกรับเชิญนะครับ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ พอลาวโพสต์แบบซี่นะครับ พี่โจ ยมนินทร์นะครับ เพิ่นก็เอามา เพิ่นก็คอมเมนต์ทันทีครับพี่น้อง บอกว่าปังๆ ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ ขนาดพี่โจเพิ่นก็สายนี้อยู่แล้วครับพี่น้อง สายหมอลำครับ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ยังว้าวครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้านะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทำถึงมากบอสบิ๊กนะครับ คนนี้ก็บอกว่าเหลือเชื่อสุดยอดอลังการมากเลยจ้านะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าไปรอกลุ่มปิดแล้วเด้อซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ มีแดนเซอร์นะครับ แดนเซอร์แล้วก็ทีมงานนะครับ น้องๆ เพิ่มอีกประมาณ 100 กว่าคนครับพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็ไปดีลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงงานต่างๆ นี่ครับ เป็นโดมครับพี่น้องนะครับ เป็นโดมแล้วก็จัดเวทีใหญ่เลยครับทุกท่านครับผม EP ก่อนหน้านี้จัดอยู่หอประชุมครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า EP นี้พิเศษครับ จัดอยู่ลานเลยครับพี่น้อง เป็นโดมนะครับ กว้างๆ เลยครับผมนะครับ ป๊าด พี่น้องนะ เอ้า ผู้ใดบ่ทันได้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ซื้อได้เลยพี่น้องครับผม ป๊าด พี่น้องนะครับ เอ้า หวังเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดใน EP นี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ